พัฒนาหลักสูตร
ภาวะของการเป็นผู้นำ
Cyber Security
ผู้ประกอบการ
บริษัทเอกชน
International
เอ ไอ
สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น
มีงานทำ
การทำวิจัย
ประสบความสำเร็จ
คณะวิทยาศาสตร์
มีความสุข
งานในส่วนของงานบริหารที่ผมดูแลอยู่นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือการปรับปรุงลักษณะทางกายภาพของคณะเพื่อให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นทำทั้งส่วนของสำนักงานเลขาให้มีความทันสมัยเพื่อรองรับผู้รับบริการนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงลักษณะทางกายภาพของสวน นอกจากนี้ยังมีโครงการในการทำ Green Office นะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ในการลดการใช้พลังงาน แล้วก็มีการอบรมภาวะฉุกเฉิน รวมทั้งการจัดการขยะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Green Office นะครับ โดยปีนี้เราได้มีการกำหนดวันที่เราจะมีการอบรมภาวะฉุกเฉิน ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ ในส่วนที่สองก็คือเราก็ยังดูแลเรื่อง Career Path ของบุคลากรทั้งสองสายก็คือสายวิชาการและสายสนับสนุน โดยการนำข้อมูลพื้นฐานของบุคลากรมาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ให้การสนับสนุนตามความพร้อมของบุคลากรแต่ละกลุ่มนะครับ โดยเพื่อกระตุ้นให้บุคลากรแต่ละคนมีความพร้อมแล้วก็เตรียมการในการที่จะยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการ ส่วนสายสนับสนุนก็พร้อมในการเลื่อนขั้นในวิชาชีพนะครับ
เรามุ่งเน้นนะครับที่จะเห็นนิสิตเราเนี่ยมีงานทำดังนั้นนิสิตเราจะมีงานทำเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในการพัฒนาหลักสูตรนะครับซึ่งการพัฒนาหลักสูตรของเราเนี่ยก็เน้นในส่วนของผู้ประกอบการที่จะมาช่วย co-design หลักสูตรนะครับแล้วก็การออกเยี่ยมเยียนผู้ประกอบการเพื่อดู skill ต่างๆที่ผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะใช้แล้วนำสิ่งนั้นกลับมานะครับในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรมันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการที่จะมีลูกค้าเข้ามาในหลักสูตรของเราดังนั้นสิ่งที่เราทำตรงนี้การที่จะให้ลูกค้าเข้ามาในหลักสูตรเนี่ยงานวิชาการก็ได้จัดกิจกรรม Open House ที่ผ่านมาซึ่งมีจำนวนนักเรียนเนี่ยสนใจค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยประมาณ สี่ร้อย กว่าคนที่เข้ามานะครับดังนั้นส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกอันในหลักสูตรก็คืออาจารย์นะครับดังนั้นคุณภาพของอาจารย์ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในส่วนของงานวิชาการเรานะครับก็ได้พัฒนาในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอาจารย์ในเรื่องของทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะการสอนในการจัดกิจกรรมอบรมอาจารย์แล้วก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการขอตำแหน่งทางวิชาการที่เราได้จัดกิจกรรมไปนะครับตลอดจนนะครับการที่จะเพิ่มศักยภาพนะครับให้อาจารย์เราได้มองเห็นในเรื่องของความเป็นระดับนานาชาติแล้วก็มีนิสิตต่างชาติเข้ามาในหลักสูตรของเราเราก็ได้ทำโครงการให้ทุนนิสิตชาวต่างชาตินะครับโดย grooming อาจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์นะครับให้ไป รับทุนนะครับแล้วก็หานิสิตชาวต่างชาติเข้ามาสิ่งนี้นะครับไม่เพียงพอที่จะพัฒนาในเรื่องของความเป็นนานาชาติของหลักสูตรของเราอย่างเดียวนะครับ อาจารย์ที่เป็นศาสตราจารย์ก็ยังได้ grooming อาจารย์ที่ยังไม่มีผลงานทางวิชาการนะครับให้มีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของนิสิตในระดับบัณฑิตศึกษา
ทางงานวิจัยและนวัตกรรมของเราก็ได้สนองนโยบายโดยการที่ หนึ่งนะครับเราได้ออกประกาศทุนนะครับพัฒนาผู้รับผิดชอบหลักสูตรเพื่อให้อาจารย์ทุกท่านได้มีทุนสำหรับทำวิจัยนะครับสองก็คือมีทุนใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าทุน Proof of Concept นะครับสำหรับนักวิจัยที่รับโจทย์จากภาคเอกชนแล้วต้องการที่จะทดสอบสมมติฐานเบื้องต้นก็สามารถมารับบริการในส่วนนี้ได้ส่วนที่สามก็คือเรามีทุนสำหรับค่าเพจชาร์จในการตีพิมพ์บทความที่อยู่ในควอไทหนึ่งนะครับเพิ่มเติมจากของมหาวิทยาลัยรวมทั้งเงินตีพิมพ์นะครับซึ่งบางท่านอาจจะไม่สามารถเบิกได้จากของทางมหาวิทยาลัยก็สามารถมาเบิกได้ตามประกาศของคณะวิทยาศาสตร์นะครับขอบคุณครับ
สำหรับเรานะคะอยู่ในฝ่ายนวัตกรรมแล้วก็งานบริการวิชาการ เราจะมีโครงการนะคะ ให้ทุนวิจัยสำหรับนักวิจัยร่วมกับเอกชนนะคะทุนละโครงการละ หนึ่งแสน บาท เพื่อพัฒนางานวิจัยร่วมกับภาคเอกชน ผลงานวิจัยที่ได้นะคะก็ความมุ่งหวังนะคะเป้าประสงค์ก็คือจะให้มีการถ่ายทอดในเชิงพาณิชย์กับ บริษัทเอกชนที่มาร่วมทุนในเชิงของ In Cash และ In Kind นอกจากนั้นแล้วเรายังมีโครงการวิจัยสนับสนุนทำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมนะคะ ห้าหมื่น บาทนั่นคือเป็นทุนเบื้องต้นเลยสำหรับท่านอาจารย์นะคะสุดท้ายเลยเป้าหมายให้ได้ผลผลิตออกมาก็คือเป็น อนุสิทธิบัตรสิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์นะคะสำหรับให้อาจารย์ มีที่มีแนวทางนะคะแล้วก็ให้เอกชนสนใจเพื่อนำเอาไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีโครงการนะคะนำทรัพย์สินทางปัญญาของเรานะคะเพื่อให้เกิดรายได้กับโครงการ กับคณะวิทยาศาสตร์นั่นก็คือก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของ ทุนต้นแบบนะคะทุนต้นแบบเพื่อพัฒนา เขาเรียกว่ามองหาตลาดนะคะนั่นก็คือทำต้นแบบเพื่อไปทดลองตลาดนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่จะ ให้ความรู้ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเราจะเขียนอนุสิทธิบัตรสิทธิบัตรลิขสิทธิ์อย่างไรที่จะคุ้มครองนะคะงานวิจัยนวัตกรรมที่เราทำขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นแนวทางที่เราจะ อนุญาตขออนุญาตใช้สิทธิ์ให้กับเอกชนเราก็จะเห็นว่าคณะเราเนี่ยอยากที่จะทำให้ นักวิจัยได้รับการพัฒนาและก็ เอานวัตกรรมนั้นไปใช้ได้จริง แล้วมีรายได้เข้ามากับคณะ นอกจากนี้แล้วงานบริการวิชาการเราก็จะมีงานอบรมนะคะเพื่อพัฒนาหรือการบริการให้กับทางนักเรียนโรงเรียน แล้วก็เอกชนหรือหน่วยงานของรัฐ ซึ่งก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะทำให้มีรายได้เข้ามา กับคณะวิทยาศาสตร์ของเรา
งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เราได้พยายามผลักดัน งาน สาม ด้านด้วยกันนะคะ ในเรื่องของ Cyber Security นะคะ เราได้พยายามทำตามมาตรการของ นิส สองจุดศูนย์ หรือ Framework ในการดูแลเรื่องของการป้องกันข้อมูลนะคะ แล้วก็ป้องกันการโจมตีระบบสารสนเทศของเราค่ะ เรื่องของ Cyber Security เอ ไอ Transformation ทางด้านของ เอ ไอ Transformation นะคะ เราพยายามรวบรวมข้อมูลที่ ช่วยในการผลักดันยุทธศาสตร์และการขับเคลื่อนของคณะมาวิเคราะห์ และช่วยในการทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยดีขึ้นค่ะ แล้วก็การทำให้ ทุกคนนะคะทำงานได้อย่างมีความสุขผ่านทาง ยู ไอ และ ยู เอ็กซ์ ค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ พวกเราทำงานกันมาเหนื่อย การที่เราใช้ ระบบสารสนเทศนะคะ ให้มีความสุขได้เนี่ยเราก็ต้องพัฒนาให้ทุกคน อยากจะเข้ามาใช้งานระบบเรา แล้วก็ทำงานอย่างไม่มีความยุ่งยากค่ะ
Actually, for one year of our work, so we, we try to get focus on uh, both of academic and the research together in terms of uh, international uh, level. So actually in one year's, uh, in the past one year, so we have a lot of uh, activity that uh, happened between like our Naresuan University Faculty of Science and uh, abroad. For example, Technical University of Liberec, Czech Republic, and uh, Shimane University, Shinshu University, or Gunma University of Japan, and also the in European Unions, for example, um, Aston University or University of Franche-Comté, that we are doing the double degree program in terms of uh, for the master degree programs. Actually, we try to get focus on this and further on another two to four years in terms of uh, the new strategic plans of our Faculty of Science is a bioengineering research in based on bio-based material and also incubator of uh, innovative leader for international level in terms of industrial and academic level together. I'm looking forward to work and try to develop our faculty in terms of um, development to be in the visible in the world that's coming. Thank you.
ในส่วนของฝ่ายกิจการนิสิตนะครับเราก็มีนโยบายที่จะทำผลักดันให้คณะวิทย์ของเรานะครับสร้างนิสิตที่มีคุณภาพให้ตรงกับตลาดแรงงานนะครับโดยสามสิ่งที่เรากำหนดไว้ก็คือในเรื่องของ ทักษะของการเป็นผู้ประกอบการนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคณะวิทย์ก็มีโครงการที่ support แล้วก็รองรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Science Market แล้วก็มี เปิดร้านช่วงในตลาดแล้วก็ที่โรงอาหารนะครับ ทักษะถัดมาก็คือในเรื่องของ เอ ไอ ครับปัญญาประดิษฐ์ถือว่าเป็น ทักษะหนึ่งนะครับที่จะ ผลักดันในเรื่องของการเอามาช่วยผลักดันให้การทำงานในของเรามันเร็วขึ้นนะครับทักษะนี้อาจจะต้องไป ฝึกเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นในส่วนของการเป็นผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์รวมทั้งคอมพิวเตอร์นะครับส่วนสุดท้ายนะครับก็เรื่องของการสื่อสารนะครับการสื่อสารและก็ภาวะการเป็นผู้นำนะครับส่วนนี้นะครับ กิจการนิสิตมีส่วนในการที่จะผลักดันอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสโมสรแล้วก็กิจกรรมต่างๆชมรมต่างๆที่เกิดขึ้นระหวังว่านะครับว่ากิจกรรมเหล่านี้จะผลักดันให้เด็กของเราเนี่ยสามารถที่จะมีภาวะของการเป็นผู้นำที่ดีขึ้นแล้วก็สื่อสารกับคนทั่วไป ให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับหวังว่าสามสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะ ผลักดันให้เด็กของเราประสบความสำเร็จในการทำงานในอนาคตแล้วก็ถือว่ามีคุณภาพตรงกับแรงงาน ในอนาคตครับขอบคุณครับ
หนึ่งปีที่มาทำงานที่นี่เนี่ย มีภาพว่าคือ ตั้งใจอย่างมากที่จะมา เปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานวิจัย นะครับงานบริการวิชาการการเรียนการสอน แต่พอครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยก็อยากให้ ทุกคนนะครับมา มาฟัง การรายงาน ผลการปฏิบัติงานประจำปีของคณะวิทย์เรา ถ้าท่านไหนไม่สะดวกนะครับ ก็ ฟัง จากออนไลน์ ถ้าไม่สะดวกฟังออนไลน์ ก็ลอง ดูจากอีเมลคงมีการสรุปว่าพูดอะไรบ้าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดอยากได้ response จากทุกคนครับว่า ควรต้องทำอะไรเพิ่มเติม แต่ว่า จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาทำแล้วก็ สามารถทำได้ในเวลาอันใกล้เคียงแล้วก็ อันสั้นแล้วก็ ให้เกิด Impact มากที่สุดนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านมา ร่วมรับฟังนะครับขอบคุณครับ